สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะใจครับเรื่องราวของรายการเจาะใจในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายการทำธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้าขายกับต่างประเทศและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศที่ เขาเรียกว่าไงดีทุกชาติในโลกอยากจะค้าขายด้วย ด้วยขนาดประชากรมากกว่าพันล้านคนทุกคนบอกว่าถ้าเราขายของให้คนจีนได้หนึ่งบาทคนละบาทเดียวเราก็มีพันกว่าล้านบาทแล้วแน่ๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะง่ายขนาดนั้นหรือมันจะเป็นสิ่งที่หอมหวานอย่างเดียวไม่มีอุปสรรคไร้ปัญหาเลยก็น่าจะเป็นไปไม่ได้วันนี้แขกรับเชิญของเราน่าจะให้ข้อมูลความรู้แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับการค้าขายกับประเทศจีนเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารและร้านขายปลีกแห่งแรกที่นำผลิตภัณฑ์และสินค้าและอาหารของไทยไปวางขายที่จีนอย่างประสบความสำเร็จชื่อว่าร้านเฟยไท่ชานข้อมูลที่เรามีก็คือเปิดเพียงปีกว่าๆก็สามารถสร้างธุรกิจให้เติบโตแล้วเป็นที่รู้จักของชาวจีนขยายสาขาไปแล้วกว่าหกสาขาคืนนี้น่าจะมีเรื่องราวความเข้าใจที่เป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากจะขยายธุรกิจของตัวเองรายการเจาะใจขอต้อนรับคุณนานากับคุณตี้นะครับคุณนิธินาคิน์ มิ่งรุจิราลัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฟังชื่อก็ต้องเดาได้เลยว่าคุณตี้เนี่ยคนไทย
ใช่ครับ
คุณนานานี่คนจีน
ใช่ค่ะ
เป็นคนจีนที่พูดไทยชัดมาก
เป็นคนจีนที่พูดไทยเป็นสำเนียงจีนค่ะ
อ๋อนิดหน่อยแต่ว่าฟังรู้เรื่องชัดเจนดีคุณตี้เป็นคนหนึ่งที่จริงๆผมน่าจะได้ได้รู้จักคุ้นเคยเพราะผมรู้จักกับพ่อคุณ
<laughs> นิดหน่อย
<chuckles> ใช่ครับ
นะเป็นลูกของคุณ
เอ่อนิติภูมิธนัทมิ่งรุจิราลัยหรือเมื่อก่อนอาจจะรู้จักในชื่อนิติภูมินวรัตน์ครับ
ครับใครที่คุ้นเคยกับการอ่านคอลัมน์ของคุณนิติภูมินวรัตน์ในไทยรัฐ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีบทบาทอื่นแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆหลายเรื่อง
ครับ
ทีเดียวตอนนี้คุณพ่อยังทำงานด้านนี้อยู่ไหม
ทำครับแต่หลักๆก็คือเลี้ยงหมากับเลี้ยงแมวเป็นหลัก <chuckles> ครับ
เหรอโอเคฝากสวัสดีคุณพ่อด้วยนะไม่ได้เจอนานมาก
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
วันนี้สองท่านน่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่บุกเบิกการค้าขายในจีนโดยด้วยผลิตภัณฑ์ของไทย
ครับ
ไปร่วมงานกันได้อย่างไรแต่ละท่านมี background ยังไงเอาน้องตี้ก่อนอ่าน้องตี้
คือจริงๆผมเรียนที่เนเธอร์แลนด์อะนะครับ
น้องเรียนเกี่ยวกับ
ผมเรียนเกี่ยวกับด้านเศรษฐศาสตร์แต่ว่าจะเจาะจงในประเทศกำลังพัฒนาพอเรียนใกล้จะจบเนี่ยเราก็ต้องการต้องการฝึกงานใช่ไหมครับเราก็แบบว่า
ครับ
เอ่อช่วงหนึ่งผมเคยอยู่เมืองจีนมาก่อนนะครับแล้วอยากจะกลับมาเมืองจีน
อืม อืม
ก็เลยหาบริษัทว่าที่จีนเนี่ยมีบริษัทให้ฝึกงานได้ไหมนะครับ
อืม
ก็เลยมาฝึกงานที่ ซี พี ที่ปักกิ่ง
อืม
ก็เลยมาเจอนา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 เขาเป็นเจ้านายผมอยู่ที่ปักกิ่ง <chuckles>
คุณเป็นเจ้าน้องที่เอาเจ้านายมาเป็นภรรยา
ใช่ครับ
อ๋อ
นะครับ
โอเค
ครับ
คุณตี้พูดจีนได้ไหม
เมื่อก่อนผมพูดไม่ได้ตอนนี้ผมพูดได้แล้วเพราะต้องดูแลกับลูกน้องชาวจีนค่อนข้างเยอะครับ
คุณนานาเรียนอะไรมาครับ
นานาเรียนจบเอ่อเอกภาษาไทยค่ะ ที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยชนชาติกวางซีแล้วเวลาที่เรียน
อืม
ปลาเอ่อมัธยมปลายใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนั้นพี่สาวให้แก้วอันหนึ่งแล้ววันแรกก็เอ๊ะ
ฮะ
Made in Thailand <laughs> ตอนนั้นสมัยนั้นยังไม่มีสินค้าที่นำเข้ามาจากอาเซียนอย่างนี้นะ
อ่า อ่า
แล้วบอกว่าเอ๊ะ พอดีต้องสอบเข้ามหาลัยอาจารย์ของนานาก็เสนอว่า เรียนด้านนี้ดีกว่าแล้วมันจบมาก็ได้งานดีด้วยในสังคมอย่างนี้ค่ะ
เป็นเพราะว่ามีการค้าขายระหว่างไทยกับจีนเยอะใช่ไหมจึงจึงแนะนำว่าเออเรียนภาษาไทย
คือตอนนั้นคนที่เรียนภาษาไทยยังน้อย
อ๋อ
ซึ่งเอ่อตลาดต้องการคนที่ใช้ภาษาไทยได้ยังยังเยอะเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นโอกาสดีก็เลยเรียนภาษาไทย
ในฝั่งประเทศไทยเอง
ครับ
ก็มีคนแนะนำว่าจงเรียนภาษาจีน
ใช่
ให้เยอะเพราะตลาดก็กำลังต้องการเช่นเดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ร้านที่ว่าเนี่ยนะฮะเฟยไท่ชานเนี่ยเป็นถ้าเราให้คิดภาพออกมันจะเป็นร้านแบบไหนยังไงครับ
ดองกี้ฮะ
อ่าโอเค
ดองกี้
ที่ทองหล่อมีดองกี้
ใช่ ดองกี้ทองหล่อ
สมมุติเราเดินเข้าไปจะมีอาหารด้วย
อาหารอาหาร
ใช่ค่ะ
อาหาร
ด้วย มี เอ่อสินค้าด้วย
มีสินค้า
สินค้าด้วยตกแต่งบรรยากาศ
ใช่ครับ
เป็นเป็น
เป็น
ตลาดน้ำ
เป็นเป็นอย่างนั้นเออ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
เราทำตลาดน้ำในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าผมอยากกินอาหารไทยสมมติผมเป็นคนจีนอยากกินส้มตำอยากกินผัดกะเพรา
ใช่ ใช่
ผัดไทยต้มยำกุ้ง
ใช่ครับ ครับ
เราจะเห็นสิ่งนั้น
ครับ อยากจะกินขนมหวาน พอดีเรา เราซื้อแฟรนไชส์ร้านชีวิตชีวาจากที่เชียงใหม่เข้าไปด้วย
ครับ อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ก็อยากกินขนมหวานปิงซูลอดช่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีเข้ามาหมด
แล้วข้าวของเครื่องใช้เป็นพวกไหนยังไง
ก็จริงๆ เอส เค ยู เราตอนนี้ก็อยู่เกือบพัน เอส เค ยู แล้วครับ หนึ่งพัน
หนึ่งพัน item อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
หนึ่งพันไอเทม ใช่ครับ ใช่
อ่า
ครับ
ครอบคลุมอะไรบ้างเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็มี
มี <laughs> มีเสื้อผ้า
อ่า
ของของยี่ห้อพานาไล
พันนารายณ์
อะไรที่ขายดีเยอะๆเท่าที่เจ้าของนึกออก
ก็จะเป็นของกินเยอะที่สุดนะครับ
อ๋ออันดับหนึ่งคือของกิน
ของกินขนมนะครับ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มผลไม้ขายดีมาก
อ่า
เออผลไม้
นะครับ
ผลไม้ไทย
ไทยใช่ค่ะ
ผลไม้ไทย
อะไรอะไรอันดับหนึ่งทุเรียนไหม
ทุเรียนฮะ
เออแล้วแล้วมีสับปะรดเรียกว่าพูเลใช่ไหมคะ
ทุเรียน ทุเรียนสับปะรด อ่าภูแล
ทุแล
พูพูแลค่ะ
อ่ะ
ภูแลอ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วมะพร้าวขายได้ดี
มะพร้าวมังคุด
มังคุดก็
มังคุด
ก็โอเคอะค่ะ
ใช้ได้อยู่
ใช่ค่ะ
ก็ได้อยู่
เอ่อ ลองกอง
มาลองกองโอเค
ลองกองครับเพิ่งเข้า
เพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
เพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
เพิ่งเข้าอ่า
เงาะ อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าทีนี้
ส้มโอ
ส้มโอ อ่า ส้มโอทับทิมสยาม
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ผลไม้เราจะได้ หมายถึงว่ามีราคาเพราะส่งออกได้อะไร
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปล่ะครับ
คือจริงๆผมเล่าให้ฟังก่อนว่าสมัยนั้นเนี่ยสินค้าไทยมันเริ่ม เอ่อ เป็นที่นิยมนะนะครับ
อืม
คนจีนเริ่มมาเที่ยวเมืองไทยเยอะขึ้นนะครับ
ใช่
เราบอกเออ เรา เราจะกระจายสินค้าไทยยังไงดีอะไรเงี้ย ผมไปเจอร้านหนึ่งที่นิวยอร์กที่ชื่อว่า Eataly เอาสินค้า โอท็อป อิตาเลียนน่ะเข้ามาในร้านเยอะมากๆเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็คนอเมริกันก็เข้าไปในร้าน Eataly เนี่ยมากกว่าคนที่ไปเที่ยวอิตาลีอีก
มันง่ายไง
มันง่ายใช่ครับใช่
เพราะอิตาลีมันคนละฟากไงเขาบินไกลมาก
ใช่ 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 เราบอกว่า เอ๊ะ จริงๆ โมเดลนี้น่าจะทำที่จีนได้นะ ช่วงประมาณปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เนี่ย ผมย้ายไปทำงานอยู่ที่บริษัทลูกของทาง Tencent ชื่อว่า Jimu Internet เจ้านายผมบอกว่าเนี่ย แจ็คหม่าเนี่ยเขาไปไล่ซื้อธุรกิจ retail นะครับ พวกธุรกิจ
อืม
เอ่อเหอหมาซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
ไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆทั่วจีนเลยนะครับเราก็อยากจะทำบ้างนะครับแต่เราไม่รู้จะทำยังไง
อืม อืม
อาร์ตี้ you ไปถามที่เมืองไทยซิคนจีนเนี่ยชอบไปเที่ยวเมืองไทยเยอะ
อืม
มีร้านอะไรบ้างที่เมืองไทยเนี่ยที่คนจีนชอบเอามาหน่อย
อ่า
เราก็พยายามติดต่อมาแต่ไม่มีใครพร้อมจะมานะครับ
คือเราอยากนำเข้ามาเอาร้านที่คนจีนชอบ
อยากจะนำเข้ามา ใช่ใช่ครับ
แต่ไม่สำเร็จ
ใช่เจ้านายก็บอกว่าเอ้ยงั้น you ไปทำเอง
เจ้านายหมายความว่าตี้ตี้ไปทำเลยอันเนี้ย work อย่างนี้แต่แต่ผมไม่ได้ช่วยลงทุนนะอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ เจ้านายให้ตังค์นิดนึง
เอาให้ตังค์ด้วยโอเค
ให้ตังค์นิดนึงแต่ว่าไม่ได้เยอะมากบอกว่าผมก็แบบไม่มีความรู้ในตลาดอะไรทั้งสิ้นนะครับเจ้านายก็บอกว่างั้น
อ่า
you ลองไปถามภรรยาดูดูซิว่าเออเขาอยากจะทำไหมตอนนั้นเขาทำรังนกพอดีเราก็ไปขยายธุรกิจรังนกในเมืองจีนทีนี้เราไปเช่าพื้นที่ทำรังนกก็ใหญ่มากๆเลย
เดี๋ยวนะคุณนำเข้ารังนกจากไทยไปขายที่จีนใช่ไหม
สองชั้น คือตอนนั้นตั้งโรงงานของทำรังนก
แปรรูปหรือเป็นเป็นอะไรยังไง
ตอนนั้นแปรรูปด้วยค่ะ คือก็บอกว่า
เป็นกระป๋องเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
ยังมีแห้งด้วย
ทีนี้เจ้านายบอกว่าอันเนี้ย เช่าพื้นที่ทำรังนกไว้แล้วเนี่ยลองทำอาหารไทยด้วยสิเราก็เลยเอาพื้นที่ที่ทำรังนกเนี่ยมาทำร้านอาหารไทยต่อข้างบนแต่เป็น
ครับ
Delivery อย่างเดียวตอนหลังเนี่ยพอลูก
แล้วเดี๋ยวแล้วคุณทำอาหารไทยเป็นเหรอมันนี่ระดับทำขายนะ
ช่วงแรกคือเขาเอาสูตรมาจากบ้านบ้านเองอะค่ะ เราคือนานาก็เคยไปเรียนที่จากบ้านตี
อ่า
สอนทำต้มยำกุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า
ช่วงเดือนแรกเนี่ยเราทำเองตลอดนะครับ
ครับ
ใช่
ทดลองดูว่ามันเป็นตลาดเป็นไปได้ไหมปรากฏว่าขายดีมาก
อ๋อ
ลูกค้าก็อยากจะมานั่งกินที่ร้านเราก็ไม่มีที่นั่งกินให้
ใช่
คำว่าทำเองคือคุณใช้ คนทำกับข้าวเป็นชาวจีนเลยสอนสอนสูตรสอน
ใช่
จะเป็นสูตร
วิธี
เป็น
ใช่
อ่า
สูตรใช่แต่ตอนหลังเนี่ยงานมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วมันต้องการระบบจัดการห้องครัวเยอะขึ้นนะครับก็เลยต้อง
ค่ะ
อ่า
จ้างเชฟชาวไทยเข้ามาแล้วเราก็จะทำเรื่องงานจัดการงานบริหารกันไป
แปลว่ามันเริ่มจากตรงนั้นขายรังนก
ใช่
และก็มีอาหารไทยแต่ไม่ได้นั่งกินสั่งออกไป
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ประสบความสำเร็จดี
ใช่ครับ
แล้วไงต่อครับ
ตอนหลังก็เริ่มอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันทำที่นั่งกินให้แล้วกันแล้วคนก็แน่นมากเลยเต็มทุกวันนะครับ
ร้านเล็กมากเลย
ร้านเล็กมากๆเลย
ตอน
กี่ที่นั่งกี่ที่นั่งโดยประมาณ
เจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่งค่ะ
แล้วคนต่อคิวรอ
อ๋อแบบน่ารักร้านเล็ก
ร้านเล็กๆคือตอนแรก
คือเราเอาแนวแบบเหมือนที่เอ่อแต่ว่าเป็นแนวไทยนะคะ
ๆค่ะครับ
ที่เป็นเล็กๆทุกอย่างเป็นไทยแล้วมีรูปภาพของคิงด้วยอะไรอย่างนี้ทุกอย่างแต่งบรรยากาศของไทยรวมทั้งเมนูที่เราดีไซน์มาก็แปลกมากเขาไม่เคยเจอเลย
อ่า คุณเริ่มด้วยเมนูอะไรบ้าง
นานาเป็นคนที่ชอบกินอาหารอีสานซึ่ง
นั่นน่ะ
ก็ใส่เข้ามามีอย่างเช่นส้มตำก็ใส่ปลาร้าเข้าไป
อ๋อคือคุณเอาให้มันเหมือนที่เมืองไทยเลย
ใช่เราเอาคือตั้งเดิมมากเลยคือคนไทยกินยังไงแล้วก็นำเข้ามาซึ่งสำหรับลูกค้าเขาไม่เคยเห็นเลยไม่เคยกินแต่สำหรับคนที่เคยเรียนที่เมืองไทยว้าวเจอที่นี่ด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคเข้าใจละร้านอื่นๆเนี่ยเป็นร้านที่มีการ
ใช่
ดัด
ปรับแปลง
ดัดแปลงเข้า
ปรับแปลงแล้ว
ให้อาจจะให้ถูกปากคนจีนอาจจะอะไรก็แล้วแต่แต่มันไม่เหมือนที่กินที่เมืองไทย
มาแล้ว ใช่ครับ
ของเราอยากให้เหมือนกินที่เมืองไทยเลย
ใช่ค่ะ
จะชอบไม่ชอบคุณก็ต้องจะได้เจอแบบนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ากลายเป็นดี
ใช่ค่ะ
ก็พอดีเรามีฐาน Data อยู่นะครับว่า
ครับ
ตัวคนจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยสิบล้านคนใช่ไหมครับแล้วกลับไปที่เมืองไหนเนี่ยเขาก็อยากจะได้สัมผัสประสบการณ์แบบไทย
อืม อืม
แต่ปรากฏว่า ออพอกลับมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเจอรสชาติอาหารไทยหรือว่าความเป็นไทยที่มันดัดแปลงไปแล้ว
ใช่ที่คิดถึงเออ
อืม
นั่นแหละครับเราบอกว่าตรงนี้มันมีตลาดอยู่นะสามารถทำได้นั่นแหละครับ
อืม นั่นคือจุดเริ่มต้น
นั่นคือจุดเริ่มต้น
พออันนี้สำเร็จ
ครับ
มันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นร้านที่ขายของอื่นๆด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยมีโรงแรมเข้ามานะครับบอกว่าติดต่อว่าเขาจะทำเป็นเป็นล็อบบี้โรงแรมเนี่ยอยากให้เราไปตั้งร้านอาหารไทยหน่อยพอเราขยายแบรนด์เข้าไปในโรงแรมที่อยู่ย่านมรดกโลกเนี่ย คนเยอะมากๆเลยแล้วร้านก็มีชื่อเสียงกุ้ยหลิน
เมืองอะไรนี้เมืองอะไร
กุ้ยหลิงคือวิวก็สวยมากค่ะ
วิวสวยมาก
กุ้ยหลินเป็นที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่คนชอบไปเที่ยวมาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเมืองมรดกโลกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็มีทั้งดาดฟ้าเข้ามาคนก็จะเห็นวิวแบบ
ใช่ค่ะ
อ่า
ว่าภูเขาภูเขาอะไรเงี้ยนะตอนนั้นเริ่มมีห้างเข้ามาชื่อว่าห้างมิกซีนะครับ
ครับ บิ๊กซีเหมือนในบ้านเราอย่างเงี้ยเหรอ
มิกซ์มิก
mix
มิก
อ๋อ เอ็ม ไอ
เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ใช่
Mix อ่า
Mix C นะครับเป็นห้างถ้าเป็นในเมืองไทยก็จะประมาณเกรดประมาณเซ็นทรัลอย่างเงี้ยนะครับจะมาเปิดใน
โอเคห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่
ใช่
ใช่ค่ะ
เขากำลังหาแบรนด์ไปลงในห้างเขา
อืม
นะครับที่เป็นร้านอาหาร Southeast Asia มีความโดดเด่นเรื่อง character อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เราก็นำเสนอไปว่าเราอยากที่จะนำเสนอตลาดไทยเข้าไปปรากฏว่าผ่านคอนเซ็ปต์นี้ใช้ได้
เท่าไหร่ของคุณใช้เท่าไหร่
สามร้อยถึงสี่ร้อยตารางเมตร
คราวนี้มันไม่เล็กแล้วนะจากร้านเล็กๆ
เริ่มต้นไม่เล็ก
ไม่เล็กละ
ตอนนี้เราจะกลายเป็นแบบ
มีโต๊ะเกือบสามสิบโต๊ะอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
ค่ะ
แต่ทีนี้ช่วงช่วงแรกๆเนี่ยคอนเซปต์แรกเนี่ยเรายังไม่กล้าที่จะนำตัวสินค้าไทยเข้ามาโดยตรง
ครับ
นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีทีมทำงาน merchandise
อืม
ทำงานพวกเอ่อหา buyer หาสินค้าเข้ามา export import มันจะค่อนข้างยุ่งยาก
อืม ครับ
เราก็ทำเป็นพื้นที่เล็กๆทดลองดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นอาหารไทยใหญ่หน่อยพื้นที่
อืม
retail อาจจะเล็กหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ
เหมือนร้านชำงี้ป่ะ
ใช่
เล็กๆไปก่อน
เล็กๆใช่แต่พอเริ่มเข้า Mix C เนี่ย ก็เริ่มมีชื่อเสียงใช่ไหมครับเราก็เริ่มทดลองโมเดลใหม่ว่างั้นฉันจะลองขยายไปนอกเมืองปรากฏว่าไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเราพบว่าโมเดลในการเอาความเป็นไทยแท้ๆแล้วให้เขาสัมผัสประสบการณ์ความเป็นไทยเนี่ยมัน work เราก็เริ่มขยายไปที่ฉางซานะครับมณฑลหูหนานนะครับเริ่มขยายไปที่อู่ฮั่นนะครับห้าง เค อีเลฟเว่น เริ่มขยายไปที่ซัวเถา
อืม
ปีหน้าจะมีปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่าพอไปทดลอง
เมืองใหญ่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ตอนแรกเราไปเมืองเล็กก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะจัดการได้ไหมนะครับแต่อีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยเมืองที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะดู Data เป็นหลักนะครับเช่นเมืองไหนเนี่ยมีมีไฟล์บินตรงมาเมืองไทยก่อนโควิดเนี่ยเยอะถ้าเยอะนะครับแต่ปรากฏว่าร้านอาหารไทยเนี่ยมีไม่เพียงพอกับตลาด
อ่า อ่า คืออย่างน้อย Data ที่คุณมีเนี่ยแปลว่าสายการบินได้คิดแล้วว่าเมืองนี้คนคนจีนไปเมืองไทย
ใช่
ใช่
เยอะเขาต้องชอบกินอาหารไทยแน่
ใช่ สมมุติอย่างฉางซานเนี่ยสมัยก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับมีร้านอาหารไทยอยู่แค่ประมาณแค่ยี่สิบล้าน
ๆอ่า
แต่คนมาเที่ยวเมืองไทยปีหนึ่งสามแสนคน
เพราะฉะนั้นยี่สิบล้านไม่พอขายแน่
<laughs> ยี่สิบล้านค้าไม่พอขายใช่ครับเราบอก
อ่าโอเค
ถ้าเป็นโมเดลนั้นเนี่ยเราเข้าไปน่าจะเจาะตลาดได้
อ่า
นั้นคอนเซปต์ของเราก็คืออ่าโอเคงั้นเราเปลี่ยนใหม่ละมันไม่ใช่แค่อาหารไทยอย่างเดียวจงนำสินค้าไทยเข้าไปด้วยเขามาเมืองไทยเขาเจอสินค้าอะไรเขาชอบอะไรพยายามดึงตรงนั้นกลับเข้าไป
อืม
นะครับคุณเจอแบรนด์อะไรที่มันอร่อยโอเค
โอเคผมเห็นความยากสองเรื่องแล้ว
ใช่
เรื่องที่หนึ่งคุณจะเลือกสินค้าอะไร
ใช่
คุณจะหายังไง
ใช่
เรื่องที่สองคือวิธีการนำเข้าไปในเมืองจีน
ใช่
มีอุปสรรคอะไรบ้าง
ใช่ครับ
เอาเรื่องแรกก่อนคุณจะเลือกอะไรยังไง
ช่วงแรกเราเอาสินค้าที่สามารถขายได้ง่ายไปได้เร็วกว่า เขาเรียกว่าสินค้าทำทั่วไป
ครับ
ที่นำเข้าง่ายที่เล็กๆอย่างเช่นของกินเล่นอย่างนี้ก่อน อันนี้คือที่เรานึกถึง
เริ่มที่เราเริ่ม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
เราก็เริ่มไปติดต่อแบรนด์ต่างๆใช่ไหมครับว่าอ่าโอเคพี่ครับผมผมจะเริ่มทำพื้นที่นะนะครับ
ผมคือเฟยไท่ชาน
เฟยไท่ชานเนี่ย
อ่า
ผมมีบริษัทที่จีนอยู่มีร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าดังๆอยู่นะครับจะมีโซนแล้วจะจะตั้งโซนซูเปอร์มาร์เก็ตขึ้นมานะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อืม
นะครับ เอ่อสนใจไปเข้ากับผมไหมร่วมกับผมไหมนะครับปรากฏว่าจริงๆแล้วเราเป็นแบรนด์ใหม่อะครับก็ไม่มีใครร่วมมือกับเราเท่าไหร่นะครับ
อ๋อเหรอผมนึกว่าจะแบบได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีว่า
ใช่เราเราเป็น
หรือเขาเขามันส่งไปทางอื่นอยู่แล้ว
บางรายก็มีส่งทางอื่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
เอ่อบางรายก็ก็ยังก็ต้องการดูดูประสิทธิภาพเป็นยังไงก่อนใช่ไหมครับดูว่าเราทำงานดีไหมอะไรดีไหมใช่ไหมครับสักประ
อ่า อ่า แต่กลไกนี้มันไม่ใช่การที่คุณซื้อเขามาแล้วไปขายใช่ไหมคุณคือลงทุนร่วมกันหมายถึงว่าสินค้าเขาต้องไปขายกับเรา
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาถึงได้ตังค์
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขาต้องคิดว่า
เขาต้องคิดแต่ว่า ก็สุดท้ายก็เต็มผ่านไปสัก quarter หนึ่งสอง quarter เนี่ยพอเริ่มเห็นเป้าเริ่มเห็นยอดเข้ามา
คำว่าเต็มคือ capacity สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นวางเต็มแล้ว
ใช่เต็ม ใช่ครับตอนหลังเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีแบรนด์เข้ามาติดต่อเราเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆจะขอนำเข้าไปใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ก็เลยเริ่มจากจุดๆนั้นแหละครับว่าพอมีแบรนด์เข้ามาเยอะขึ้นสินค้าเข้ามาเยอะขึ้นเนี่ยสัดส่วนที่เราเริ่มตั้งไว้ว่าอ่าร้านอาหารเท่าไรก็เริ่มน้อยลงแต่เริ่มเป็นแบรนด์เข้ามาเยอะขึ้นร้านอาหารเอ่อสินค้าเข้ามาเยอะขึ้น
อืม
เอ่อร้านแม้แต่คาเฟดังๆในเมืองไทยนะครับร้านกาแฟดังๆในเมืองไทยเนี่ยก็ติดต่อให้เราพาเข้าไปให้หมดนั่นแหละครับ
อืม ก็คือสัดส่วนจะค่อยๆตอนแต่ก่อนร้านอาหารงี้
ใช่
ขายของแค่นี้
ใช่
มันก็จะค่อยๆบีบกลับอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
ปัจจุบันเป็นยังไงครับ
ปัจจุบันก็สัดส่วนร้านอาหารจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้ ห้าสิบ
อ๋อครึ่งๆนะ
ห้าสิบข้างครึ่งๆผมคิดว่าผ่านไปสักเอ่อปีถึงสองปีเนี่ยสัดส่วนร้านอาหารจะเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นสินค้าเยอะขึ้นเพราะลูกค้าเข้ามาก็อยากซื้อของกันมากขึ้นอย่างนั้นนะครับ
สิ่งที่คนไทยที่อยากจะส่งสินค้าไปขายจะไปกับคุณหรือไปเองหรืออะไรก็แล้วแต่มีหลายเรื่องที่เราไม่รู้เกี่ยวกับกติกาของประเทศจีนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือพฤติกรรมความชอบของผู้บริโภคชาวจีน
คือ
มีมีเอาทั้งสองเรื่องเลย
ขอเริ่มเรื่องนี้ก่อนแล้วกันว่าความสำคัญคือ ไม่ใช่สินค้าทุกตัวจะเข้าจีนได้ นะครับ
อืม
สินค้าจะมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่
ซึ่งตะกี้ที่ที่พูดถึงว่ามันเป็นสินค้าทั่วไป
ครับ
กับสินค้าเขากลุ่มทั่วไปเรียกว่าอะไร ทั่วไปก็คือ อาหาร
อืม
แล้วก็เอ่อ手工艺品ทำด้วยมืออะไรสินค้า
หัตถกรรม
หัตถกรรม
แต่ใช่ค่ะอย่างนั้น
อ่า
แล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งคืออย่างเช่นสินค้าเป็นยา
อ่า
อ่ะ
อันนั้นคือไม่ใช่ทั่วไปละอันนั้น
เครื่องสำอางเป็นไหม
เครื่องสำอางไม่ใช่ทั่วไป
ไม่ใช่ทั่วไป
พวกที่ไม่ใช่ทั่วไปเนี่ยมันต้องขออนุญาตจากทางรัฐบาลจีนทางทางเอ่ออย.จีนนะครับว่าคุณจะต้องตรวจเช็คเอกสารซึ่งมันใช้เวลาเครื่องสำอางเนี่ยใช้อยู่ประมาณหกเดือนขั้นต่ำหรือว่าถ้าเป็นถ้าเป็นยาหม่องเนาะมันจะเข้ายากมากๆเลยแต่ว่ามันใช้เวลาประมาณสามปีในการขอเอกสาร
อืมครับ อืม อ๋อ ยาหม่องเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่
เขาก็ถือว่าเป็นยาค่ะ
ถือว่าเป็นยา
อ๋อมิน่าคนจีนชอบซื้อจากเราไป
ใช่
<chuckles>
<laughs> ก็ก็เพราะ
เพราะมันนำเข้าไม่ได้อย่างนี้ป่ะ
ใช่นำเข้าไม่ได้
มันต้องมันต้องใช้เอกสาร
อ๋อ ยาดมยาดมน้ำไหม
นับเป็น
ใช่คือสมมติถ้าหากว่าสินค้านั้นทำให้สมองสดชื่นหรือว่าเรารู้สึกว่าสดชื่นขึ้นก็เป็นยาค่ะ
นับ
อ๋อ
ครับครับ ทีนี้ต่อให้เป็นสินค้าที่นำเข้าได้ขนมนะครับของกินทำไมเราชอบนำเข้าขนมของกินเพราะนำเข้าง่าย
ครับ อ่า
ทำไมเราชอบสินค้าดีไซน์เพราะนำเข้าง่าย
ใช่ค่ะ
อ่า
นะครับก็ยังต้องเตรียมเอกสารอยู่นะครับเช่นพี่ส่งผลไม้อบแห้งมาให้ผมเนี่ยพี่ต้องมีฟอร์ม E นะจะต้องมี จี เอ็ม พี นะ
สิ่งเหล่านี้ถ้ามันถูกรับรองโดยโดยหน่วยงานของไทยอ่ะเช่นอย.ไทยหรืออะไรไทยช่วยไหม
อ่าได้ถ้าเป็นขนมเนี่ยนะครับอย.ไทยไม่มีปัญหาอะไร
อ่า
แต่ถ้าเป็นยา
ครับ
ถ้าเป็นเอ่อยาหรือเป็นอะไรนะเครื่องสำอาง
ฮะ
ต้องขอจากจีนอยู่ดี
แปลว่าเขาก็ต้องเอาไปทดสอบ
ใช่ใช่ครับ
แล้วถึงจะอนุญาต
ใช่ครับเราต้องใช้เวลานานมากๆอ่านม
อย่างเช่นนม นมก็คือเรารู้สึกว่าอ่ะมันเป็นเครื่องมันเป็นอาหารมันก็เข้าได้ใช่ไหมมันไม่ใช่นมสดถ้าหากว่าคือหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอ่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สัดส่วนนะคะนม
เครื่องดื่ม ฮะ
ก็ไม่ได้ละไม่ให้เข้า
อืมไม่ให้เข้า
ไม่ได้เลยหรือว่าต้องขออนุญาตนาน
ต้องส่งทีมงานจากทางทางทางการจีน
ฝั่งจีนมาตรวจ
มาตรวจที่เมืองไทย
ตรวจโรงงาน
อะไรบ้างที่ต้องมาตรวจโรงงานผลิต
ถ้าเป็นสินค้าปศุสัตว์นะครับสินค้าที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ย
ใช่ ที่เนื้อสัตว์ยังอยู่ในเอ่อ list ที่สมัครเมืองจีนที่อนุญาตให้นำเข้าอย่างเช่นเนื้อวัว
แล้ว
ของไทยก็นำเข้าไม่ได้
อ่าได้แค่สองตัวเป็ดกับไก่แล้วก็ซีฟู้ดอีกตัวหนึ่งอะ
แล้วก็อาหารเอ่ออาหารทะเล
อาหารทะเล
อาหารทะเลได้เป็ดไก่ได้หมู
ได้ ใช่
ใช่
ไม่ได้วัวไม่ได้
หมูเขาได้ถ้าเกิดว่าผ่านการแปรรูปแล้ว
กติกาเหล่านี้เราหาความรู้ได้ไหมฮะมีข้อมูลบอกไหมฮะ
จริงๆไปดูในเพจ Joy and Co ได้แล้วก็เพจของของบริษัทเราได้เราจะบอกไว้หมดว่ามันมีอะไรเข้าได้อะไรเข้าไม่ได้จะเอาตัวนี้เข้ามาพี่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะต้องไปขอเอกสารเพิ่มนะอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่า
มัน detail มากค่ะ
ครับ
อีกมุมที่สำคัญครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมคนจีนมองสินค้าไทยเป็นยังไงแล้วแบบไหนที่มันจะดีในประเทศจีน
คือจริงๆแล้วสินค้าของไทยมันก็มาด้วยกับเอ่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเพราะว่าทัวร์จีนมาเยอะซึ่งส่วนใหญ่เขาซื้อก็คือเป็นเป็นทุเรียนอ่าอบแห้งใช่ไหมคะทุเรียนอบแห้งแล้วก็เป็นสินค้ายางพาราอะไรอย่างนี้นะคะแต่แต่เหล่านี้สินค้ามันเยอะมากแล้วอะ
ครับ อ่าฮะ ฮะ หมอนยางพารา
คือจริงๆแล้วตอนหลังๆเนี่ยเวลาผู้ประกอบการเข้ามาแล้วถามพวกเราว่า ฉันจะนำสินค้าอะไรเข้าไปดี
เออ
เราเราจะพบเทรนด์หนึ่งว่าเช่นใครทำครีม ก็จะทำครีมกันประมาณสิบเจ้าใช่ไหมครับหรือจะทำอะไรก็ตามก็จะทำคล้ายๆกัน
อ่า
ที่เราบอกว่าเรามีสามหลักแล้วกันหนึ่งผมขอความเป็นไทยหน่อยจีนไม่มี ถ้าไทยมีอันนั้นดี
มีอะไรที่เราไปขายดีที่เมืองจีนไม่มีน้ำอะไร
น้ำทุเรียน
ทุเรียน
<laughs>
แต่มาจากไทย
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นของเราเหรอ
มาจากไทยค่ะ
ใช่ มาจากไทยอันนี้ผมผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันคือ
ฮะฮะ
เราเนี่ยจะนำสินค้าที่เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอม
อ่านี้คุ้นเคย
คุ้นเคยเข้าไป
น่าจะขายดีนะ
น่าจะขายดีปรากฏ
ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าอร่อยอ่ะ
ผมเห็นแหล่งท่องเที่ยวคนจีนถือกันคนละลูกกินกันทุกคนเลยอ่ะ
ปรากฏว่าซัพพลายเออร์เนี่ยเขาบอกว่า พี่ผมขอเถอะพี่จะเอาน้ำมะพร้าวน้ำหอมเข้าไปเนี่ยพี่เอาน้ำทุเรียน
อ่า
ตอนใช่น้ำทุเรียนอ่ะกินได้ยังไงอ่ะ
เข้าไปด้วย
นั่นดิใครจะกินน้ำทุเรียน
ใช่ <chuckles>
ใช่ เราไปให้ผู้จัดการฝั่งแม้แต่เดี๋ยวจะได้ฝั่งจีนก็ตามเขาไปเช็คดูก็บอก
ให้ลองกินดูอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่มีใครโอเค แต่ปรากฏว่ายอดขายเป็นอันดับที่สองเวลาขายจริง
อ่า
ใช่ค่ะขายเยอะคือมัน
อ๋อ
ลูกค้ารู้สึกว่าแปลกดีอ่ะแล้วแพคเกจิ้งก็สวยมาก
มันแปลก
อ่า
คือเป็นแพคเกจิ้งก็เป็นทุเรียน
อีกตัวคือน้ำอ้อย
น้ำอ้อยอ๋อโอเคอันนี้บ้านเรามีเยอะ
น้ำอ้อย น้ำอ้อย
แต่อันนี้เน้นจุดเด่นคือแพคเกจิ้งมันสวยมาก
งานดีไซน์
น้ำอ้อยเนี่ยเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับน้ำอ้อย
เหมือนลูก
อ่า
อ้อยเลยฉันเรียกว่าอ้อยใช่ไหม
น้ำอ้อยใช่จริงๆ
เหมือนต้นอ้อยอ่ะเป็น
ต้น
ต้น
แท่งเงี้ย
อ้อยครับต้นอ้อยคือเขาได้รางวัล
อ้อยใช่ค่ะ
DEmark คือรางวัล Design Award นะครับ
อ่า
ครับแล้วเขาก็พอคนจีนเห็นปุ๊บเนี่ยก็ตรงตามคอนเซปต์เลยหนึ่งมีดีไซน์
อันแรกคุณบอกมีความเป็นไทยใช่
มีความเป็นไทยใช่ไหมครับ
ยิ่งถ้าเมืองจีนไม่มียิ่งดี
ใช่ใช่
สอง
สองมีดีไซน์
มีดีไซน์โอเค
อ่า สามมีเทคโนโลยี
อ่ามีนวัตกรรมมีของใหม่
อ่า มีนวัตกรรมพอน้ำอ้อยปกติแล้วสามวันคุณก็คุณก็เน่าเน่าเสียแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องน้ำอ้อยสดเนี่ยอยู่ไม่ได้นาน
ใช่แต่นี่คุณทำน้ำอ้อยให้สามารถยืดอายุได้ประมาณปีหนึ่ง
แล้วราคามันก็แพงกว่าทั่วไปเลยค่ะแต่ลูกค้าก็ชอบซื้อ
สมมติว่าจะไปดองกี้เหมือนที่ไปดองกี้อะพี่จะสินค้าญี่ปุ่นแพงจังเลยแต่ฉันก็ซื้อ <laughs> ฉันอยากได้แค่นั้นเอง
ก็คือกลุ่มลูกค้านั้นมีกำลังซื้อ
นะครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พอ
ใช่ครับ
อ่าสามข้ออันนี้เป็นคำแนะนำ
ใช่ครับ
ว่าควรจะมีให้ครบจะดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกวันนี้ยังเพิ่มสินค้า ใหม่ๆเข้าไปอยู่เรื่อยๆไหมครับ
เรา เราเพิ่มตลอดเวลาครับเราเพิ่มเราเพิ่มเพราะร้านสาขาของเราเนี่ยขยายอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้หกใช่ไหม
ดังนั้นเนี่ย หกครับ เราตั้งเป้าว่าภายในปีสองศูนย์สองสี่เนี่ยครับ
อีกสามปี
จะมีอยู่ประมาณห้าสิบสาขา
อ่า
ครับ
โอเคอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่แปลว่าตอนนี้จีนกลับมาใช้ชีวิตแล้วเลยหรือยังยังไง
ใช่
คือ
มีข้อมูลไหมฮะจากโควิดเนี่ย
ที่ที่ ที่จีนเอ่อ คือ มันเป็นเมืองเป็นเมืองคือพอเป็นมณฑลเป็นเมืองแล้วก็เขาก็
ครับ
ดูแลเอ่อเมืองนี้แล้วก็เมืองอื่นก็เหมือนเดิมเหมือนทั่วไปเอ่อชีวิต
อ๋อคือคือถ้าเมืองนี้มีปัญหาก็ก็ตีกรอบไว้ที่เมืองนี้เมืองอื่นก็ใช้ชีวิตต่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมมันจะ
แต่มีครั้งหนึ่งที่หนักมากก็คือเดือนที่แล้ว
จัด ฮะ
ที่มาจากหนานนานคิง
อ่า
คือคือหนักที่สุดละแต่ว่าใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งเดือน
อ่า อ่า
หนึ่งเดือนประมาณอย่างนี้แล้วก็
ปิดล็อกเดือนหนึ่งหายหมดเลย
ใช่ค่ะ หายเลยค่ะอย่างเช่นวันนี้เห็นคนหนึ่งติดใช่ไหมคะ
ครับ
ทั้งตึกนั้นหรือว่าทั้งเมืองต้องตรวจหมดเลย
ใช่ผมเดาว่าระบบเขาเข้มงวดหมายถึงว่าการการ
เร็วด้วย
เจอแล้วมันไปต่อไม่ได้โรคมันไปแพร่ต่อยาก
ครับ
ใช่
แต่ถ้าเจอแล้วไม่ทำอะไรมันไปเดินทางออกไป
ใช่
เมืองอื่นก็จะโดนไปด้วยแต่อันนี้เขาปิดล็อกล้อมเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าเจอปุ๊บเขาก็ล็อกเมืองทั้งล็อกทั้งเมืองเลยแล้วก็
อ่า
คือเขาบริเวณเขาบอกว่าบริเวณคือ
ตรวจ
บล็อกนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ตรวจแปดล้านคนภายในสามวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ทำเอ ทีเค
โอ้โห
<laughs> ใช่
เขาทำได้เหรอ
เดือนที่แล้วของอู่ฮั่นก็โดนครั้งที่สอง
ทำได้ ใช่
โดนครั้งที่สองแล้วก็สามสามล้านกว่าคนมั้งพาใช้ สามวันก็ตรวจหมดแล้ว
เรียบร้อย
แล้วก็สองครั้งด้วย
โอ้โห
แล้วแล้ว
จินตนาการไม่ออก
ใช่แล้วก็ คนเนี่ยคือประชาชนใช่ไหมเรียกว่าประชาชน
ประชาชนใช่ครับ
ก็ร่วมมือกัน
อ่า
รอคิวรอคือตอนนั้นมันร้อนมากเลยยังไงก็รอคิวตรวจต้องตรวจ
คือให้ความร่วม
ใช่ค่ะ
ใช่
มือดีมาก
ใช่
ใช่ครับก็เลยเจอเดลต้าเหมือนกับที่ไทยเจอแต่ว่าเขาก็ควบคุมได้ภายในเวลาสองอาทิตย์
อ่า นั่นแปลว่านัยยะที่สำคัญมากๆคือการให้ความร่วมมือกันในการทำอะไรสักอย่าง
ใช่
ใช่ครับ
มันจะผ่านอุปสรรคไปได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ให้ความรู้หน่อยครับการนำเข้าที่เราเพิ่มขึ้นมายกตัวอย่างสักอันเนี่ยเช่นเห็นบอกอาลีก็ไปใช่ไหม
อาลีก็ไปครับ
อันนี้อันนี้อาลี
อ่า
อาลีมีไป
เราเราก็มีขาย
ครับ
เพิ่งกำลังจะไปหรือว่าว่าไปแล้วหรือยังไงครับ
อาอาลีอาลีไปมาแล้วครับ
อันนี้ขอขอฟังเป็นกรณีศึกษาว่าเราจะส่งอะไรไปแล้วต้องคิดอะไรยังไงบ้าง
อ่า อันนี้เราก็จะมาดูข้างหลังก่อนเวลาเวลาสมมติ packaging มาปุ๊บเราจะดูข้างหลังก่อนว่า ingredient มีอะไรบ้าง
อ่าส่วนผสมส่วนประกอบมี
นะครับ
ต้องเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ครบ
อะไรบ้าง ต้องครบให้
ต้องหนึ่ง
ต้องครบ
ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าบอก
เก้าสิบเก้าจุดเก้าไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
ขาดศูนย์จุดศูนย์หนึ่งก็ไม่ได้ค่ะ
ครับ
อ่า
หรือว่ามีคำว่าข้างหน้ามีเขียนคำว่า natural หรือเปล่า หรือ
ถ้ามีก็ดี
ออแกออร์แกนิกไม่ได้
ไม่ได้เขียนออร์แกนิกไม่ได้
อ้าว
natural ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ได้ค่ะคือได้แต่ว่าถ้าหากว่าเราอย่า
ได้แต่จะต้อง
อย่าส่งออกง่ายๆคือแบบ ให้ส่งออกก่อนเดี๋ยววันหลังตรวจตรวจสอบตลาดก่อนว่าขายได้หรือเปล่า
แล้วค่อยแล้วค่อยส่งให้ผ่านแล้วค่อยกล้าพิมพ์
เออเออ
ใช่ปัญหาคือถ้าพิมพ์เข้าไปเนี่ยเราจะต้องส่งคนจากรัฐบาลจีนมาตรวจสอบที่
ใช่คือแบบ
ที่เมืองไทย
โรงงานใช่
เพราะว่าเขาต้องต้อง ถ้าหากว่าเป็นออร์แกนิกนะเขาต้อง print certificate ของที่จีนที่รับรองไว้ต้องติดข้างบนด้วย
อ่า
ซึ่งอันนั้นมันต้องใช้เวลาคือแบบมีฝั่งแผนก
คือเผลอๆต้องมาตรวจถึงต้นไม้ที่เราปลูก
ใช่ ใช่ค่ะที่ฟาร์ม
ใช่ ที่ฟาร์ม
ที่ฟาร์มเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนเอาไปเข้าโรงงานเนี่ยฟาร์มคุณเป็นออร์แกนิกจริงไหมอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช้เวลาใช้เอ่อใช้เงินค่อนข้างสูง
ใช่ใช่ค่ะ
ใช้ตังค์ด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็คำบอกว่าเอ่อ best อะไรอย่างนี้ดีที่สุด
ดีที่สุด
สมมุติว่าเขียนแปะข้างหน้าว่า Thailand Best คุณมีอะไรมารับรองว่าเป็น Thailand Best
ครับเออว่ะ
ใช่ไหมครับ ใช่
หนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีของไทยดี ที่สุดอันหนึ่งของไทย
Number one in Thailand คุณก็ต้องไปหาที่ proof มาแล้วว่าไอ้ number one in Thailand เนี่ยมาจากที่ไหน
เออ
นะฮะ
คือเขาบอกว่าอันนี้มันผิดเอ่อผิดกฎ ของโฆษณาอะไรอย่างนี้
ผิดการกฎการโฆษณา
อ่าอ่า
อ่าใช่ค่ะของจีน
เขาเรียก overclaim อะไรพวกนั้นไหม
ใช่
ใช่
ใช่ไหมว่าฉันคือดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วอย่างเช่นเป็นฮาลาใช่ไหม
ฮาลาล
ฮาลาอ่า
อ่าก็ต้องมี certificate
ใช่ต้องมี
ฮะ
เออ
ก็ต้องไปต้องไปรับรองมาก็ต้องเสียตังค์รับรองค่า certificate ฮาลาลอีกประมาณ สี่ถึงหกพัน บาท
อ่าฮะ
โดยประมาณ
อ่า
นะครับก็
ซึ่งมันสำคัญมากอยู่ที่
กด
label
ครับ
แล้วก็เอ่อวันที่ผลิตกับวันหมดอายุต้องมีให้ครบ
ครับ
อาลี่เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนมั้งกว่าจะเข้าไปในตลาดได้
อันนี้เราทำมานานแล้วใช่ไหม
อันนี้ทำมาล็อตแรกๆเลยครับพอดี พอดีก็อาลีก็เป็นแบรนด์ที่น่ารักมากก็มีฐานลูกค้าเพียบเลย
มีค่ะ
ทุกวันนี้ยังรับอยู่ไหมสมมติท่านผู้ชมชมอยู่แล้วผมเป็นเจ้าของสินค้าอะไรสักอย่างแล้วผมบอกว่าเฮ้ยทางเฟยไท่ชานสนใจเอาของผมไปขายไหมอย่างนี้
รับครับ ครับ
ยินดีเลย
ยินดีครับเราเรารับอยู่เรื่อยๆครับรับอยู่เสมอ
หรือคุณหรือผมขอข้อมูลความรู้จากบริษัทคุณได้ไหมเผื่อวันหนึ่งผมจะได้ไปไปกับคุณ
ก็ ครับ สามารถไปเข้าไปที่เพจ เอ่อชื่อว่า Joy and Co ได้เลยนะครับแล้วก็จะบอกข้อมูลข้างในว่าเอ่อถ้าจะนำเข้าสินค้ากับเราเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ
โอเค ครับ ครับ
ตรวจสอบยังไงได้บ้างคุยกับใครได้บ้างนะครับ
ครับ ครับ สุดท้ายมีอะไรอยากจะแนะนำให้ผู้ผลิตสินค้าไทย ควรจะเข้าใจว่าจะไปขายที่จีน
จริงๆก็ไม่ใช่เชิงว่าขายที่จีนอย่างเดียวนะครับแต่การทำสินค้าขึ้นมาเนี่ยควรที่จะต้อง
ฮะ
เอ่อเผื่อไว้สำหรับการส่งออก นะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
standard ต่างๆเนี่ยสำคัญนะครับจะทำของกินก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ที่ว่า จี เอ็ม พี จี เอ พี นะครับต้องมีจะทำสินค้ายาหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่า standard โลกในการส่งออกเนี่ยเป็นยังไงพยายามเดินตาม
อืม
standard ต่อสินค้ายังไม่ดีต่อสินค้าดีไซน์ยังไม่สวย
อืม
แต่ขอ standard ไว้ก่อนที่เหลือมันแก้กันได้
อ่าโอเค
นะครับ
มาตรฐานเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็สำคัญ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณนานาแล้วก็คุณตี้มากๆนะครับแล้วก็เนี่ยของขวัญนี้ได้ไปเมืองจีนหรือยังก็ไม่รู้ ก็คือ
ซูกินากำลังจะไป
ซูกินาดริงมังคุดไซเดอร์ออร์แกนิกนะครับเคยกินยังฮะ
<laughs> ครับ เคยกินแล้วครับอันนี้เราทำเอกสารให้อยู่เตรียมนำเข้า
อ่าโอเค โอเคเดี๋ยวเอาเอาไปกินเพิ่มก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับกับความ
<laughs> ขอบคุณมากค่
ครับ
รู้ครับขอบคุณ
ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ะ
พักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาพบกับคอลัมนิสต์ของเจาะใจครับ